สวัสดีครับ ส่องพระในบ้าน มาอีกแล้วนะครับ วันนี้นำ เหรียญพระปิดตานะครับ ของหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน นะครับ มาให้ชมกัน เป็นพระปิดตา เนื้อทองผสมนะครับ รุ่น สมปรารถนา นะครับ ที่ไปออกที่วัดไตรมิตรนะครับ แล้วก็ได้มาเข้าพิธีที่วัดป่าหนองหล่มอีกครั้งหนึ่ง เหรียญนี้พบ หมุนเวียนค่อนข้างน้อยนะครับ พระปิดตารุ่นนี้ นะครับ พระที่ผม เลี่ยมพลาสติกเก็บไว้นะครับ ดูความเก่าจากพลาสติกครับ เริ่ม แตกลายงาแล้ว ยังไงก็ ดูผ่านนะครับ ดูผ่าน พลาสติกนะครับ ผมก็ยังไม่อยากจะ แกะเท่าไหร่ ต้องขออนุญาตจริงๆ นะครับ ดูความ คมชัดครับ แม้จะผ่านพลาสติกก็ยัง มองเห็นได้ถึงความคมชัด ปิดตารุ่นนี้องค์ไม่ใหญ่นะครับ จะลองเทียบกับเหรียญ5เล็กให้ดูนะครับ นะครับ น่าจะ พอๆกันเลยนะครับ พิมพ์ลึกนะครับ พิมพ์ ค่อนข้างลึก ชัดเจน มีโค้ดนะครับ มีโค้ด นะครับ มีโค้ด มะนะครับ เห็นไหมครับ ตรงใต้ฐานนี้ครับ เห็นไหมครับ พอมองเห็นนะครับ โค้ดมะ ตัวเดียวเลยครับ จะลองกล้องให้ดู จะเห็นไหม พอเห็นนะครับพอเห็นนะ พุทธมะนะครับตัวเดียวเลย ใต้องค์พระนะครับ เห็นนะครับ ดูองค์พระ รุ่นนี้ค่อนข้างจะ หมุนเวียนน้อยนะครับ เห็นหมุนเวียนน้อยมาก องค์พระสวยเล็กกระทัดรัดนะครับ ประกอบกับชื่อดีนะครับ ก็น่าจะ ใครที่มีไว้ในครอบครองก็ คงจะหวง นะครับ ด้านหลังครับ มียัน ด้านบนก็หลวงปู่หมุนนะครับ ตรงกลางยัน ด้านล่างก็ บอกชื่อรุ่นนะครับรุ่นสมปรารถนา คลาสสิกมาก เนี่ยครับ ชื่อรุ่นดีมากเลย สมปรารถนานะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับช่องส่องพระในบ้านนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม นะครับจะทยอยเอาพระของดีๆออกมาให้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ